สวัสดีครับ เมย์ซื้อ พาเมย์มาซื้อเอ่อพวงหรีดพัดลมนะครับผม
ค่ะ
ก็
ของ วันนี้จะไปแสดงความเสียใจกับเสี่ยบอยนะคะเนื่องจากว่าคุณแม่เสี่ยบอยเสียซึ่งเมย์ทราบข่าวมาจากพี่มานะคะที่พาเมย์กับพี่เหน่งไปบ้านเด็กๆเมื่อเช้าค่ะ ไป โอเค เมื่อ ป้า
กับ เอ่อพี่บอยนะครับผม สาวข่าวในภาค
อ๋อจ้ะ
ข่าว ใจด้วยนะครับ
จ้ะ
ไป จุดตะเทียนอ๋อ โอเคงั้นก็กลับ
พี่เหน่งพี่เหน่ง พี่แม่บ้านทำกับข้าวไว้ พี่จะอึ้ง
เรื่องยังไง
อึ้งจากหม้อก่อน
นี่แม่บ้านต้องได้เห็นคลิปของเราแน่นอนเลย
พี่ดีนะคะฝีมือพี่ดีดูมาดูนะ
โอ้โห ปลาเรามีไข่หรือเปล่าเนี่ยทำไมสีเป็นอย่างนี้
เนี่ยป่า
อืม ดูน่ากินมากเลย
ลืมบอกให้พี่ดีตักไปบ้านด้วย
อืมเราไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
ดูดิ เหมือนอยู่ที่ร้านอาหารเลยอะ
เออ
สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
รสชาติอะเมเมขอชิมหน่อยนะ
โอเคไหมโอเค
โอเค โอเคเลยเหมือนทำในร้านร้านเลยอะที่ว่าขายอะ
เหมือนพี่เขาเนี่ยคือ เวลามีงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยก็ทำกับข้าวไปที่วัดด้วยนะ
อืม
คนเนี้ย แกทำได้หลายอย่างแล้วก็ ไม่ไม่ได้ให้แกกินนะสม บุญหลายไม่ได้ให้กิน
อ่ะโดนมา โดนมา
แบบนี้ถ้าเราทำเม
เอ้ยดูดูดู
เมแบบนี้ถ้าเราทำแบบว่างานขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยพี่เพื่อนก็น่าจะจัดได้เนาะ
ใช่
จัดให้
อ่าพอพูดเรื่องนี้เนี่ย ก็เลยอาจจะต้องพูดยาวหน่อย พอดีว่าเมื่อเมื่อจริงๆอ่ะเมย์คิดมานานแล้วนะคะเรื่องทำบุญขึ้นบ้านเราเนาะซึ่งจริงๆอ่ะ พี่เน่งกับเมย์อะสร้างบ้านมาประมาณสามหลังแล้วเนาะถ้ารวมตู้คอนเทนเนอร์มันก็สี่แต่ก็ไม่เคยทำบุญบุญบ้านเลยก็เลยคิดว่าก็เลยถามพี่เน่งนะคะว่าพี่เน่ง ขอทำบุญบ้านอ่ะวันที่เจ็ดพฤศจิกาซึ่งตรงกับวันเกิดพี่เหน่งได้ไหมเพราะว่าก็เป็นวันในปีที่แล้วในวันที่เจ็ดพฤศจิกาก็เป็นวันที่พระท่านมาถึงที่ที่นี่ด้วยพระพุทธเมตตานโมพุทธายะค่ะ ก็เลยอยากจะทำบุญขึ้นบ้านอ่ะวันที่เจ็ดพฤศจิกา พี่เหน่งว่าไงอ่ะตั้ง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 กล้อง
อันนั้นคือ คือเป้าเป้าของเราที่จะทำนะ ก็เราได้ พอมาเห็นกับข้าวปุ๊บก็รู้เลยว่าใครจะทำกับข้าววันนั้น นะครับก็คงทำเป็นแบบง่ายๆเลี้ยงพระในตอนเช้าแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ใช่เอาปกติ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็เลี้ยงพระอย่างเดียวไม่ใช่เหรอไม่ไม่มีอย่างอื่นใช่ไหม
เลี้ยงพระใช่ก็เลี้ยงพระไม่มีอย่างอื่นก็คือเลี้ยงพระตอนเช้า
ก็คง
ประมาณนั้น
เท่าที่เมย์คิดนะคะ อันนี้คือวางแผนคร่าวๆคือบริเวณที่จัดงานอ่ะคงจะเป็นหน้าองค์พระพุทธเมตตานโมพุทธายะจะเป็นสแตนให้พระท่านสวด
อืม
แล้วก็หลังจากพระมา อาจจะกางเต็นท์เช่าเต็นท์มาเป็นเหมือนกับว่าที่ทานข้าวตรงนี้
อืม
ค่ะ
เราจะมาลองทดสอบน้ำพริกที่เมย์สั่งมานะครับผม ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อันนี้น้ำพริกอะไรนะเมย์น่าจะไตปลาเนาะ
ไตปลาค่ะ เมนูไตปลา
ไตปลานี่คือเป็นกล่องแบบนี้นะครับ
สั่งมาจาก TikTok นะคะ
แล้วก็ มีน้ำพริก สตอปลาจิ้งจือ
จิงโจ้
ปลาจิงโจ้แบบนี้
พี่หนึ่งก็คนเอาเอาเอาช้อนนี้คน
มีนี่ด้วยดูดูครับนี่ โอ้ โห
คนเอา
นี่ ดูดิ
เอาเทลงข้างล่างหน่อย
มีสตอด้วยโอ้กลิ่นออกแล้วเมย์
อืม
นี่นี่นี่สตอสตอ ปลาจิงโจ้ใช่ไหม
หรือจริงจัง
ปลา ปลา ปลา
<laughs> จะไม่รู้
ปลาจิ้งจัง ปลาจิ้งจังสักอย่างนึง อันนี้ก็ เป็นตัวบอกเลยว่าคือจะสด แล้วก็ตัวต่อไป น้ำพริก น้ำ ชุบ ส่ำขาผัด คืออะไรไม่รู้ น้ำชุบอ๋อ
น้ำมะขาม
ส้มขามผัด
อ๋อ
<laughs> น้ำซุปอ๋อน้ำซุป
อ่ะดูสิ
โอ้ตัวอักษรอ่านยากจัง น้ำชุบ ส้ม ขาม
อืม
อ๋อนี่นี่นี่
อ่ะ ใส่ทางนี้คนคนละ
นี่
จะได้ไม่เสีย
น้ำชุบ ส้มขามผัดอ๋อเข้าใจแล้ว
พอละ
คือ ขามผัด ขามส้มผัด
มะขามน้ำพริกมะขามผัด
มะขาม มะขามผัดแล้วก็เป็นเป็นน้ำชุบ โอ้ แล้วก็ปิดนะฮะนี่ปิดเดี๋ยวเขาใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ เอฟ ซี นี่
บุญหลายถ้าเธอกระโดดนะ เธอจะได้กลับบ้านเธอนะ
เดี๋ยวจะลองนี่ คลุกข้าวนะครับข้าวร้อนๆ ข้าวร้อนๆกินเนี่ยโอ้ย สุดยอดเลย
อ่ะ
นี่ฮะ หืม
อืม เป็นไงเผ็ด
เผ็ด
คนใต้ทำ
แต่น้ำพริกแกงไตปลานี่คือ แกงไตปลาชัดๆเลย ลองส้มขามผัดดู
อืมเป็นไง
อืม
อืม
โอเค
อะไรอร่อยขามผัด รสชาติยังไงอะหวานเค็มเปรี้ยวบอกมาหน่อยสินึกจินตนาการไม่ออกเลย
มันเปรี้ยว
อืม
เปรี้ยวแต่ว่า มัน มันทำให้เราเจริญอาหารได้ เพราะว่า บางทีอาหารแบบเนี้ย กินแล้วมันก็มีอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ มันไม่มีน้ำพริก
นี่นะคะที่พี่พี่แม่บ้านทำ
อืมก็คืออย่าง
น่าทานอร่อยมาก
แต่พอเรามีเครื่อง มันทำให้น้ำลายเราเนี่ยมันแตกเนี่ย เอฟ ซี น่าจะได้ยินเสียงน้ำลายผมนะ น้ำลายแตกแล้วเนี่ย เนี่ยสตอสตอ
โอเค
สตอนะฮะนี่สตอ
อืม
จะชิมดูว่าสตอในกล่อง บรรจุอัดสุญญากาศ รสชาติยังอยู่เหมือนเดิมไหม อืม
เป็นไง
สตอร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค อืม